สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับอ่าเริ่มศักราชใหม่มา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ดวงของท่านเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นรบกวนชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ รวมทั้งใส่กระดิ่งด้วยนะครับ เวลาทำคลิป ต่อไปเนี่ย ท่านได้รับชมรับฟังได้ง่ายๆนะครับ เอาละครับ เริ่มต้นปีใหม่มานะครับ ตอนนี้นะครับดวงของท่านอย่างที่บอก ท่านต้องเขาเรียกว่าอะไร ตั้งสติพินิจพิจารณาสิ่งที่ทำคำที่พูดให้ดีนะครับ เป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ใช่ว่าถอยนะ แต่จะเป็นช่วงที่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรทบทวนอ่าทบทวนตัวเองให้มากๆนะครับ เนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยตัวแทนของท่านเองเนี่ยอยู่ในภพวินาศนะครับ ที่แปลว่า หลบซ่อน หรือว่าแปลว่าจริงๆแปลว่าเสียหายก็ได้ แต่จริงๆมันไม่ใช่ว่าจะเสียหายหรอก ตัวเองอยู่หลบอยู่ข้างหลังเนี่ยหมายถึงว่า คิดทบทวนนะครับ คือตั้งหลักอะตั้งหลักคิดทบทวนว่า ปีนี้ เราจะมีอะไรเป็นเป้าหมายในชีวิตนะ ลัคนาราศีธนูเนี่ยมีลักษณะพิเศษนะครับ คนโก่งธนูนะครับ โก่งธนูนี่หมายถึงเล็งนะครับฉะนั้น เป็นเจ้าแห่งการวางแผนสำหรับชาวลัคนาธนูฉะนั้นท่านต้องตั้งเป้าหมายนะครับ วางแผนมีธนูอยู่ในมือต้อง ยิงนะ แต่ก่อนอื่นมันต้องเล็งก่อนนะครับ เล็งตั้งเป้าหมายนะครับ โก่งธนูแล้วก็ยิงออกไปนะครับ ช่วงเนี้ยสามเดือนแรกนะครับ ตั้งแต่มกราคมกุมภาพันธ์ มีนาเนี่ยเป็นช่วงที่ต้อง ทบทวนนะครับ ว่า เป้าหมายปีนี้คืออะไร จะทำอะไรนะครับ เตรียมพร้อมทุกด้านนะครับ ตั้งแต่จังหวะ สาม มีนาคมนะครับ ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม เป็นช่วงที่ท่านจะต้อง take action ละ ลองทำดูนะ จะสำเร็จไม่สำเร็จไม่เป็นไร ต้องขยับ ต้องทำ ต้องเริ่มนะครับ หาวิธีเริ่มอะไรใหม่ๆได้ นะครับ จะเป็นคุณช่วงนั้นเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยจะประสบผลสำเร็จนะครับ ช่วงเดือนกุมภาเดี๋ยวจะมีพระราหูย้ายนะครับ พระราหูย้ายเนี่ยไม่ได้ย้ายธรรมดานะครับ ย้ายเข้ามาเล็งลัคนาของท่านนะครับ ฉะนั้น เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับดาวพระราหูย้ายโดยเฉพาะเลยนะครับ โดยเฉพาะท่าน ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย นะครับ ราหูจะย้ายมันเล็งนะครับ มีคุณสมบัติพิเศษ นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูโดยเฉพาะ ฉะนั้น ติดตามคลิปต่อไปให้ดีนะครับเรียกว่าเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูสำหรับดาวพระราหูย้ายนะครับเจ้าภาพหลักนี่คือลัคนาราศีมิถุนนะส่วนท่านเนี่ยเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับเพราะว่าย้ายมาเล็งท่านนะครับ แต่โดยภาพรวมนะครับ ถือว่าปีนี้เป็นปีที่ท่านตั้งหลักนะครับตั้งหลักได้หายใจหายคอคล่องขึ้นเยอะกว่าปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เป็นปีที่คิดทบทวนเป้าหมายธุรกิจเขาเรียกว่าทางธุรกิจอย่างที่บอกอะ ช่วงมีนาถึงพฤษภาเนี่ยลองขยับขยายลองทำอะไรไปดูก่อนนะ จากนั้น จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ หลังพฤษภาคมถึงตุลาคมนะ กลับมาคิดทบทวนอีกครั้งกลับมาวางแผนกลับมาเขาเรียกว่าอะไร ก่อร่างสร้างตัวอีกครั้งนะครับพอสามสิบตุลาไปแล้วสองพันห้าร้อยหกสิบสองทีเนี้ยยาว นะยาวเอาละเอาช่วงเดือนนี้ก่อนนะครับช่วงเดือนนี้ ดาว มาอยู่ในภพเรือนลัคนาของท่านนะครับถึงสี่ดวงนะครับมีทั้งดาวจันทร์นะครับดาวศุกร์ดาวเสาร์นี่ ดาวพระเกตด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวต่างๆฉะนั้นเดือนนี้ท่านจะต้องเขาเรียกว่าอะไร จะเจอเรื่องราวเยอะนะครับอะไรอะไรก็จะมาลงที่ท่านหมดนะครับฉะนั้นต้อง ต้องมีสติอย่างที่บอกอะดาวพฤหัสมันย้ายไปอยู่วินาศ นะตัวท่านต้องตั้งหลักตั้งสตินะครับเตรียมพร้อมรับมือนะครับเพราะดาวจะเข้ามา สู่ในดวงท่านเนี่ยถึงสี่ดวงนะครับฉะนั้นจะต้อง เรื่องเยอะแน่นอนอะนะทั้งเรื่องเงินนะครับ เรื่องเงินนะครับเรื่องงานเรื่องโชคลาภเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการเขาเรียกว่าต้องจัดสรรไง จัดสรรไงฉะนั้นท่านต้องต้องต้องตั้งสติดีๆเลยนะครับถ้าเราสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมกราคมเนี้ยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าร้ายนะ ดูแล้วเนี่ยถ้าท่านจัดสรรได้ดีชีวิตท่านก็จะสามารถดำเนินต่อไปได้อย่างโอเคเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกครับมันมันไม่ใช่ช่วงที่สบายแต่มันก็ไม่ใช่ช่วงที่ทำอะไรจะไม่สำเร็จหรือลำบากนะครับเกณฑ์สำเร็จนะครับมีอยู่นะ เกณฑ์สำเร็จนะมีอยู่แต่ท่านต้อง ลงมือทำนะ ลงมือทำ มีโอกาสนะครับคือมีโอกาสได้ได้ทำนู่นทำนี่ ฉะนั้นท่านต้องตั้งสติให้ดีอย่างที่บอกนะครับเอาละครับ เรื่องของการเงินดีกว่านะครับ รู้สึกชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยตึงมือมากนะครับแต่เดี๋ยวจะเริ่มนะครับจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาจากการงานที่ทำนะครับไม่ต้องกลัวท่านที่คิดจะเริ่มอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆนะครับ ลองดูนะครับ มันเป็นรายได้ที่สามารถเข้ามา เสริมท่านได้ นะมีโอกาสที่ดีนะครับดาวเจ้าเรือนสุภะก็มาสู่ภพการเงินดาวเจ้าเรือนกัมมะก็มาสู่ภพการเงินนะครับดาวการเงินก็มาอยู่ที่ตัวท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาส ถึงแม้เรื่องต่างๆจะวุ่นวาย นะครับแต่ณเวลานี้ โอกาสในการทำเงินทำทองเนี่ย มันมีนะครับถึงแม้ว่า มันจะยังไม่เห็นผลเป็นกระแสเงินสดเข้ามานะครับแต่อย่างน้อย เขาเรียกว่า มันจะมีช่อง ช่องทางที่จะสร้างรายได้ใหม่ๆช่องทางที่จะทำอะไรใหม่ๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับถึงแม้จะวุ่นวายจะเรื่องเยอะก็ตามนะครับแต่อย่างที่บอกอะ่ะ ผมจะเน้นย้ำเลยเพราะว่า ผมไม่ได้ทายแต่ว่าโอ้ยดวงดีดวงไม่ดีนะครับแต่คือเห็นลีลาของดาวเนี่ย ต้องเตือนกันว่า ท่านจะต้องตั้งสติไงท่านจะต้องแบบตั้งหลักให้ดีวางเป้าหมายวางแผนให้พร้อมนะ เรื่องที่เข้ามาเนี่ยถ้าท่านจัดสรรได้ดีอันไหนไม่ใช่เอาออกไปอันไหนวุ่นวายเอาออกไปอันไหนที่เห็นโอกาสหยิบมาทำจับ นะครับจับจุดให้ได้ มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จนะครับชาวลัคนาราศีธนูอ่าส่วนไฮไลท์จริงๆนะจะอยู่ที่ตอนที่ดาวพระราหูย้ายซึ่งเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์แบบเป็นคลิปพิเศษออกมาเลยนะครับว่าดาวพระราหูย้ายเนี่ยจะมีผลอย่างไรต่อดวงของท่านแต่ในเดือนนี้เนี่ยถือว่าโอเคนะครับ ดาวในบนกระดานนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับมี เลขหนึ่งเลขสี่อยู่ในภพกระดุมพระที่แปลว่ารายได้นะนะ แถมเลข สองเลขหกนะเจ็ดเก้าเนี่ยโอ้โหมารวมกันอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร ตัวของท่านเองนะครับวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับสามสิบเอ็ดมกราคมอ่า ก็ ลองดูนะครับพิจารณาให้ดีนะครับใครที่ชอบเกี่ยวกับตัวเลขนะครับแหมมันตรงวันพอดีนะวัน มันตรงวันพอดีเอาง่ายๆนะครับเอาละ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นปีที่ท่านจะต้องตั้งหลักสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมีสติปัญญามีความขยันมีความทะเยอทะยานฉะนั้นท่านสามารถ ผ่าน อะไร ที่ไม่ดีไปได้แน่นอนนะครับดาวเสาร์เนี่ยอยู่ใน เรือนของท่านมา มาปีกว่าแล้วท่านทนได้นะแค่นี้สบายมากนะครับสบายมากถ้าทนไม่ได้ทนไม่ได้ตั้งนานแล้วนี่ท่านทนมาได้นะครับฝ่าฟันมาถึงจุดนี้ได้ สบายมากอนาคตต่อไปนะครับ อย่างที่บอกล่ะครับ ดวงคนนะมีทั้งดีทั้งเสียนะครับ เป็นจังหวะที่ท่านจะต้องผ่านมันไปนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ถือว่าเร็วร้ายนะครับ ไม่ถือว่าแบบโอ้โหมันจะแย่ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ดวงท่านถือว่าระดับ ห้าสิบ ห้าสิบ เองนะ คือมันอาจจะไม่ดีดีไม่สุด แต่มันก็ไม่ใช่ว่าร้ายจนแบบ ต้องต้องเตือนให้ระวังนะครับ แค่จัดสรรแค่นั้นเองนะ แค่จัดการชีวิตของท่านแค่นั้นเองให้เรียบร้อยนะ ทุกอย่างมันก็จะโอเค อ่า นะครับ เนี่ยแหละครับ เดือนมกราคมนะครับ มีโอกาสได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้น เริ่มเขาเรียกว่าอะไร เริ่มคิด เริ่มวางแผนนะครับ แล้วพอมีนาลุยเต็มที่นะครับ และอดทนไปอีกนิดเดียว ตุลาเท่านั้นแหละนะครับ ดวงท่านจะปลอดโปร่งเลยนะ เอาละครับ เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนูด้วยนะครับ สวัสดีครับ